หนุ่มไม่ชินเส้นทางขับกระบะพุ่งตกลงไปในรางรถไฟค่ะ เวลา 22:30 น.วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์สถานีตำรวจภูธรชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งตกลงไปในรางรถไฟ บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟขาเข้ากรุงเทพมหานคร ชุมชนบ้านพี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถยกเข้าให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะสีดำป้ายทะเบียน 2 ทพ ทพ 5422 กรุงเทพมหานคร ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย คร่อมอยู่บนรางรถไฟห่างออกไปประมาณ 15 เมตร พบรถไฟขบวนธรรมดาเลขที่ 4125 สายกรุงเทพตรังจอดอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งขบวน ทราบชื่อผู้คนขับขี่รถกระบะคือนายสันติโกอินดะอายุ 42 ปี เจ้าหน้าที่ไฟป่าจังหวัดตากไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จากการสอบถามทราบว่านายสันติคนขับกระบะกล่าวว่า มาอบรมที่อำเภอชะอำได้ขับรถออกมาหาข้าวทาน จากนั้นกำลังขับรถกลับพอมาถึงที่เกิดเหตุไม่ชินเส้นทางเบรกไม่อยู่ พุ่งตกลงไปบนรางรถไฟดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำรถยนต์มาลากรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุ ก่อนรถไฟเปิดเดินรถตามปกติโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาที